สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาดูการถอดพวงมาลัยครับผมออกจากแกนนะครับผม วันนี้เซนโตเพิ่งทำเครื่องมือนะครับผมตัวนี้ขายึดเนี่ย เซนโตDIY เองครับผมแล้วก็มาใส่เครื่องมือตัวนี้ครับผมเพื่อจะดึงพวงมาลัยออกครับผมตัวนี้เป็นแบบสวมขันเกลียวนะครับผม มา เราสวมขันเกลียวเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ จะทำการยิงออกนะครับผม โอเค ออกแล้วครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องมือแซนโต้ทำ อันนี้อย่าเพิ่งหลุดนะไม่หลุดใส่น็อตไว้ผมเพราะว่าเราจะต้องเล็งศูนย์ มาร์กไว้อีก เซนโต้จะถอดออกก่อนนะ นี่ครับผม ตัวที่เซนโต DIY ขึ้นเองครับผม เดี๋ยวจะให้น้องๆดูนะ นี่ครับผม มายึดกับขาตัวนี้ นะ ใส่ก่อน โอเค นี่เราก็ออกเรียบร้อยแล้วครับผม วาง